เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมพี่โน้ตจากร้านบ้านคนรักรถนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยอันไหนมันแตกต่างกันอย่างไร หรืออันไหนมันดีกว่ากันนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับคืออย่างเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเรียกเคลือบแก้ว หรือจะเรียกเคลือบเซรามิกนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ มันคือเรื่องเดียวกัน แต่เรามักจะได้ยินคำว่าเคลือบเซรามิกเนี่ยมันดีกว่าเคลือบแก้ว ซึ่งไอ้คำเนี้ยมันเป็นคำของที่ทางร้านค้านะครับ หรือร้าน car detailing หรือร้านเคลือบแก้วเนี่ยนิยมใช้คำเคลือบเซรามิกทำให้มันดูดีกว่าเคลือบแก้ว หรือมันดูเหนือกว่าเคลือบแก้วนะครับ เพื่อให้มันสามารถขายได้นั่นเอง อย่างแรกก่อนเลยเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าทำไมถึงเรียกเคลือบแก้วและทำไมถึงเรียกเคลือบเซรามิก ซึ่งเจ้าทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมันคือสารเคลือบแข็งเหมือนกัน ซึ่งปกติเราจะรู้จักเคลือบสีเนอะเคลือบสีก็จะมีทั้งแบบเป็นน้ำสเปรย์ฉีด เป็นขี้ผึ้งเป็นครีมมาทาบนรถวนเป็นก้นหอย แล้วก็รอให้เซ็ตตัว แล้วก็เช็ดออก แต่ไอ้เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยมันเป็นสารเคลือบแข็งครับ ซึ่งมันจะทำให้อยู่ในรูปแบบของน้ำยาของเหลว เป็นน้ำใสๆนะครับ แล้วเมื่อมันเซ็ตตัวแข็งใสแล้วมันแข็งนั่นเอง เริ่มต้นเลยนะครับ เคลือบแก้วเนี่ยมันมีมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขาก็คิดค้นออกมาเป็นน้ำยาใสๆไปเคลือบบนรถ แข็งใสคล้ายแก้วมันเลยเรียกว่าเคลือบแก้ว ซึ่งไอ้ส่วนผสมเนี่ยที่เขามาทำน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยมันคือ SiO2 หรือที่เราเรียกกันว่าซิลิก้านะครับ ซึ่งไอสารตัวนี้เราสกัดมาจากทรายครับ ทรายที่เราเอาไปทำแก้วเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยแหละมันคือสารตั้งต้นตัวเดียวกัน เขาก็เลยเอามาทำเป็นน้ำยาเคลือบแก้วอยู่ในรูปแบบของเหลว แข็งเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเหมือนแก้วเลยเรียกว่าเคลือบแก้วนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเคลือบเซรามิกเนี่ยมันถูกเรียกที่หลัง มันถูกเรียกจากฝั่งทางยุโรปครับ ฝั่งทางยุโรปเนี่ยครับเขาก็ทำน้ำยาออกมาเหมือนกัน ก็คือแบบเดียวกันสารตั้งต้นตัวเดียวกัน SiO2 ซิลิก้าแบบเดียวกัน แต่ทางนู้นน่ะเขาเรียกตามกระบวนการการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งครับ ซึ่งไอ้เจ้ากระบวนการเนี่ยที่มันกำลังเปลี่ยนสถานะเนี่ยเขาเรียกว่ากระบวนการแบบเซรามิกเขาก็เลยเรียกว่าเคลือบเซรามิกติดปากกันมานะครับ คนไทยเราก็ไปซื้อน้ำยาของทางยุโรปมาใช้ ทางนู้นเขาก็เรียกว่าเคลือบเซรามิก อ้าว มีมาที่หลังก็เลยอนุมานว่ามันดีกว่า เพราะมันเป็นของที่ใหม่กว่า แต่จริงๆแล้วมันคือเทคโนโลยีเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกก็ได้คือเรื่องเดียวกันนะครับ ส่วนที่มีมาที่หลังอีกนะครับก็จะเป็นพวกเคลือบกราฟีน เคลือบเรซินหรือเคลือบนู่นเคลือบนี่เคลือบนั่นจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือสารตั้งต้นตัวเดียวกันนี่แหละหลักๆเลยก็คือซิลิก้า SiO2 ส่วนเจ้ากราฟีนเนี่ยที่เราได้ยินกันเนี่ยมันคือ option เสริมนะครับเอาไปใส่นะครับเอาไปใส่ในน้ำยาเคลือบเซรามิกหรือเคลือบแก้วนี่แหละนะครับมันจะเป็นผงสีดำๆนะครับไปใส่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปนะครับเราก็เลยเรียกว่าเคลือบกราฟีนซึ่งเจ้าเคลือบกราฟีนเนี่ยมันก็คือเคลือบเซรามิกหรือเคลือบแก้วชนิดหนึ่งนั่นเองที่มี option เสริมเพิ่มความแข็งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองส่วนชื่ออื่นๆล่ะอย่างเช่นเคลือบคริสตัลเคลือบไทเทเนียมเคลือบเรซิน เคลือบนู่นเคลือบนี่เคลือบนั่น ไอชื่อพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นชื่อโปรแกรมนะครับผมมันไม่ได้ชื่อแบบเป็นแบบ สารตั้งต้นอะไรแบบแปลกๆขนาดนั้นนะครับสุดท้ายแล้วสารตั้งต้นในการทำเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกก็คือ SiO2 เป็นหลักนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะมีปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆต่างกันออกไปนะครับมันก็จะเป็น option เล็กๆน้อยๆมากกว่านะครับผมทีนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะเรียกอะไรก็เรียกไปเลยนะครับมันไม่ผิดนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าพี่โน้ตบ้านคนรักรถมีความรู้อะไรดีๆหรือมีคำถามบางอย่างที่มีคนถามมาเดี๋ยวจะเอามาอธิบายกันใหม่นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ